สวัสดีค่ะ เช้านี้ก็เป็นวัน พฤหัสค่ะ พฤหัสนะคะ วันนี้ก็แดดดีค่ะ เมื่อวานก็มีแดดร้อนเหมือนกันนะคะ แต่ตอนเย็นนี่โอ้โหลมแรงหนาวมาก <coughs> เริ่มบานแล้วค่ะ 1 ดอกบานช้ามาก คงจะเป็นเพราะอากาศยังเย็นอยู่นะคะ ตกกลางคืนก็หนาวค่ะ ช่วงนี้อากาศดีนะคะ พัดลมไม่ต้อง แอร์ไม่ต้องค่ะ นอนห่มผ้าได้สบายสบายเลยค่ะ เนี่ยดอกตูมเยอะแยะเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เช้าประมาณ เกือบจะ10 โมงเช้าแล้วล่ะค่ะ นี่ค่ะ แดดเริ่มส่องเริ่มมาแล้ว มันก็แดดส่องแต่เช้านะคะที่บ้าน แดดส่องได้ทั้งวันเลยล่ะค่ะ เมืองไทยน่าจะเรียกดับบี้หรืออะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ ไอ้พันธุ์เนี้ย นี่นะคะ อาบูลาฮาโมดับบิ ของเดวิดออสตินนะคะ เป็นกุหลาบพุ่มหรือว่าเลื้อยหรือว่ากึ่งเลื้อย เห็นที่อื่นนี่เขาต้นใหญ่แบบเป็นเลื้อยได้เลยนะคะ แต่ที่บ้านนี่ยังเรียกว่ากึ่งเลื้อยอยู่เลย ถ้ากิ่งยาวๆก็จะไว้ค่ะ ไม่ตัด เนี่ยแตกมานึกว่ากิ่งกระโดงไม่ใช่นะคะ ดอกซะละ นี่ก็ดอกแล้วค่ะ ถ้ากิ่งเล็กๆแบบนี้ปล่อยให้ดอกไปเลยค่ะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ผลิตดอกนะคะ ยังไม่ใช่กิ่งกระโดง ช่วง มิถุนาหรือกรกฎาอย่างเงี้ย น่าจะเป็นกิ่งกระโดงนะคะ ช่วงนี้ก็ช่วงผลิตดอกค่ะ ดอกหมดทุกกิ่งนะคะ ไม่ใช่ว่าปลูกเก่งนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ได้ทำการเด็ด กิ่งตาบอด กิ่งที่ไม่แข็งแรง กิ่งที่ไม่สวยงาม เด็ดทิ้งไปแล้วค่ะ มันก็เลยจะเหลือแต่กิ่งที่ดอกนะคะ ถ้าใครยังมาติดตามหลังๆ อาจจะบอกว่า โอ๊ย ทำไมปลูกเก่งจัง ดอกทุกกิ่งเลยเหรอ ไม่ใช่นะคะ คือเราเด็ดกิ่งตาบอดทิ้งแล้วค่ะ เด็ดไปเยอะเหมือนกัน เหลือไว้แต่กิ่งที่ดอก คลิปเก่าๆมีค่ะ ย้อนเข้าไปดูได้ตรง playlist นะคะ <coughs> สวยงามค่ะ ต้นนี้เป็นสีสวยแล้วก็หอมนะคะ ปีนี้ถ้าจะดก ปีนี้ถ้าจะดก หอมนะคะ ดอกใหญ่ด้วยนะจริงๆแล้วอ่ะ ดอกเนี้ย <laughs> แย้มมานานแล้วนะคะ ไม่ยอมบานสักที แย้มมานานมากละ ไม่ยอมบาน ต้นอื่นก็สวยงามนะคะ ข้างๆกันเนี่ย สวยงามทุกต้น อันนี้เป็นสีเหลืองนะคะ สีเหลืองกุหลาบเลื้อยเลยแหละต้นนี้ นี่ค่ะ กุหลาบเลื้อยเลยต้นนี้ ก็ ใบก็เขียวค่ะ กิ่งก็เขียว ต้นนี้ก็นายเอม่ากุหลาบเลื้อยนะคะ เมืองฝรั่งเศสสวยหอมค่ะ ต้นนี้ก็อันนี้ก็เด็ดกิ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือไว้แต่กิ่งที่ดอก ดอกทุกกิ่งนะคะ กิ่งที่ไม่ดอกนี่คือเด็ดทิ้งหมดแล้วค่ะ <coughs> เด็ดทิ้งหมดแล้ว เขาเรียกกิ่งตาบอด กิ่งที่ไม่แข็งแรง กิ่งที่ไม่เติบโตนั่นแหละค่ะ ทำการเด็ดทิ้งหมดแล้ว นะคะ นอกนั้นก็ จะเป็นกิ่งที่ดอกให้เรานะคะ เนี่ย ดอกช่อหนึ่งก็จะมี 2-3 ดอกเลยนะคะ บางทีก็มี 4-5 ดอกก็มี เนี่ยสังเกตได้เนี่ยค่ะ แตกออกมา เนี่ยข้างๆนี้ก็จะมีหลายดอกมาก ช่อหนึ่งก็ 3-4 ดอกเหมือนกัน เสียดายอย่างเดียวตรงเนี้ยมันไม่แตกค่ะ ตรงเนี้ยเนี่ย ตรงโซนเนี้ย มันไม่แตกขึ้นมาเลยตรงโซนเนี้ยค่ะ เนี่ย มันเป็นเหมือนอะไร เหมือนฟันหลอประมาณเนี้ย <laughs> มันไม่แตกขึ้นมา แต่ไม่เป็นไรค่ะ มันยังมีตุ่มแดงๆอยู่ เดือนหน้าอาจจะแตกก็ได้ นี่นะคะ ข้างในนี้ก็ ต้องระวังเวลาเดินนะ เสื้อจะเกี่ยว แต่ก็ดอกหมดแล้วนะคะ ส่วนอีกฝั่งนี้พันธุ์เดียวกันนะคะ ไนเอม่าเหมือนกัน เปอร์เซ็นต์น่าจะไม่รอดเยอะมากเลยค่ะ เนี่ย ใช้คำว่าไม่มีแบบว่า คงไม่ดอกอะค่ะเนี่ย ดูยอดแล้ว เนี่ย คงหมดสิทธิ์แล้วล่ะ เนี่ย คงหมดสิทธิ์แล้วล่ะค่ะ คือดูกิ่งแล้วก็ไม่ดอก ดูอะไรแล้วก็ไม่ติดดอกเลย คือ 80% คงจะตายอะค่ะ คิดว่านะคะ ค่อยๆตาย อันนี้สังเกตแล้วเป็นที่รากค่ะ ปีที่แล้วก็ขุดมาล้างรากนะคะ ช่วงเดือน8เดือน9เนี่ยขุดมาล้างราก โรยยาฆ่าเชื้อไปแล้ว มันเป็นเหมือน เขาเรียกอะไรที่นี่เขาเรียกกั้งเหมือนเรากุหลาบเป็นมะเร็งแบบเป็นก้อนสีขาวๆเนี่ย ที่กินตรงรากอะนะคะ เขาเรียกกั้งมะเร็ง ไอ้กั้งมะเร็ง มะเร็งกุหลาบ หรือเขาเรียกเท้าแสนปมอะไรเนี่ยค่ะ มันเป็นในรากมัน เนี่ยขุดมาจัดการแต่ไม่หาย สงสัยจะไม่ไหวค่ะ เดี๋ยวถ้าได้เลนี่บลูมาจะซื้อมาเลี้ยงไว้แล้วจะเอามาลงที่นี่ เดี๋ยวจะขุดไอ้นี่ออกนะคะ แต่ยังไม่ใช่เวลานี้นะคะ ปล่อยไปก่อน ช่วงนี้มันจะดอกปล่อยไปก่อน ถึงมันไม่ดอกก็ต้องปล่อยไปก่อนค่ะ ช่วงนี้ มาการเล็ตเต็มเลยนะคะ กำลังบาน โอเคค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ สายๆ อยากจะอัปเดตทุกต้นเลย มีเยอะแยะเลย <laughs> มีหลายต้นเลย อยากให้ดูความสวยความงาม ต้นนี้ก็อู้ฟู่มากเลยนะคะ เหมือนกันค่ะ ดอกทุกกิ่งนะคะ อันนี้โซนนี้ปลูกใหม่ค่ะ ก็เลยดูยังเล็ก ดูไม่มีอะไรขึ้นมา ปลูกใหม่แล้วก็บางต้นก็เก่าก็มี แต่ดูไม่ค่อยแข็งแรง ไปเลยค่ะ เลี้ยงไปเรื่อยๆ อย่าใจร้อนใจเย็นๆ ประมาณนี้นะคะ เช้านี้สวัสดีค่ะ